ดิฉันค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญค่ะว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดงานและกล่าวคำอวยพรขออนุญาตเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือค่ะ
กราบสวัสดีคุณหม่อมถนัดแดกหรือพี่เสกของเรานะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆของร้านถนัดแดกนะครับแล้วคุณหม่อมเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ ใจกล้านะครับที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับการทำอาหารของไทยๆสู่อาหารในระดับอาชีพและผมก็เชื่อว่าในอนาคตคงจะเป็นระดับนานาชาติได้นะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพร้านหนึ่งที่ผมติดตามแล้วก็ ผมแล้วก็ครอบครัวก็ได้มีโอกาสไป รับประทานจากหลายๆแห่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหม่อมอีกครั้งนะครับที่กลับมาเปิดร้านนะครับถนัดแดกในสาขาตรงบางปะอินนี้แล้วก็มีสาขาให้กับพี่น้องคนไทยเราได้มีโอกาส ลองลิ้มชิมรสนะครับทั่วประเทศให้ได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับถ้าทำอย่างนั้นได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ชื่นชมในฝีมือ การบริหารการจัดการนะครับก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของบุคคลที่น่ายกย่องนะครับแล้วก็น่าจะสนับสนุนให้ สิ่งดีๆอันนี้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
มั่นใจเท่าไหร่ครับพี่วันนี้คิดว่าจะชนะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ
มั่นใจระดับหนึ่งครับเต็มที่ครับผม
มันได้มาไกลแล้วครับก็อยากจะได้รางวัลกลับไปครับ
ก็มาเหมือนร่วมสนุกอะครับเราอยากร่วมสนุกกับ เอฟ ซี หม่อมอยู่แล้วประมาณนี้
ทำให้ดีที่สุดค่ะได้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าสนุกค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆรอบแรกพร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะพร้อมนะเป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
แค่กึ่งกับ
ครับผม
จอปูนี่เนื้อง่ายมาก
แน่นมาก
แต่ก็อร่อยด้วย
อร่อยใช่ไหมคะ
เขาง่ายไปก็มากินช้าหน่อย
อ๋อโอเครอบต่อไปจะทานไหวไหมคะ
ยังไหวครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
เริ่มแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันแก๊งที่สองของเรา โอ้โหนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นจะเป็นผู้ชนะค่ะโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
อร่อยครับ ไม่ไม่ไม่อยากจะกินเร็วคือมันอร่อยจริงๆครับ
อันนี้คือไม่ได้เตรียมตัวมานะคะได้ข่าวไม่ได้เตรียมตัวมาอันนี้พูดจริงพูดเล่นคะ
พูดจริงครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
กลุ่มที่สาม
โอ้โห
รอบคัดเลือก
อันนี้คือแข่งแดก
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยลูกละแปดสิบห้าบาทสามลูกเท่าไหร่ละ
แปดสิบห้าคูณสามอ่ะไอ้เหี้ยโกแม่งก็ถามกูจังเลยแต่แล้วมาให้กูคำนวณเลข
แปดสามยี่สิบสี่
กูไม่รู้
เฉพาะไอ้เหี้ยนี่สามลูกเนี่ยก็ถือมันก็ซื้อแดกแล้วอ่ะ
เออ
แล้วมาได้นู่นเนี่ยนี่เข้ารอบชิงแล้วแดกอีก
เออ
คุ้ม
เออ
คุ้มมาก
คือตอนนี้อย่าไปพูดถึงความคุ้มเลยเอาง่ายๆเลยครับว่าณเวลานี้เนี่ยที่มีโอกาสเข้ามากินตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะมากินเลยอย่างเงี้ยราคาเนี้ยคุณก็ไม่ได้หรอก
โอ้สี่
เชิญครับคนที่รอบคัดเลือกที่สามเชิญนั่งเลยครับนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรฮะคุณมาทำอะไรครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อร่อยค่ะ
มามาแข่งเหรอครับ
ไม่หรอก
เอาดีๆ
ไม่หรอก
มากับใครครับ
กับพ่อค่ะ
อ๋อพ่อก็จะมามาแข่งด้วย
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
ลูกเลย
เดี๋ยวถ้าทางสัมภาษณ์ผมเนี่ยมันต้องคนนี้เว้ยคดีอะไรมาครับ
โอ้ยโกหน้า
ไม่ใช่รายการเพื่อนทั้งใน
ไม่มาแบบนี้แหละคดีแน่นอนเลยเหี้ยดูตรงแล้ว
นี่คือกลุ่มที่สามเราจะแข่งคัดเลือกกันให้เหลือผู้ชนะเพียงคนเดียวใครกินหมดเร็วที่สุดคนนั้นชนะนะครับต้องกินให้หมดกินให้เกลี้ยงพร้อมไหมฮะทุกคนพร้อมไหมพร้อมนะมีใครไม่พร้อมไหม
พร้อมแล้วยกมือ
อ่า
ลุงโทนี่
อ่าพร้อมแล้วยกมือเอามือขึ้นก่อนหน้าหีฟังกูไม่ต้องไปฟังให้มอม เออ
ลูกค้ามึงด่าได้
ไม่เป็นไรครับคือลูกค้าตอนนี้แข่งกินไง
อ๋อ
มันอยู่ในกติกากูอยู่อ่ะยกมือนะ
พร้อม
พร้อมนะนับหนึ่งสองไป
ไป
โอ้โห
เอาแล้วกูบอกแล้วตัวกูนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ไม่เบาอุ้ย
ตัวกูนี่แหละ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงไปตายอดตายอยากมาจากไหน
อุ้ยหมดไปแล้ว เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สองลูกแล้วสองลูกแล้ว
ขนาดนี้ครับขนาดนี้ตัวนี้มันโอ้ไปสองลูกแล้วครับสองลูกแล้ว
สองลูกแล้วฮะ
เร็วเร็วเร็วพี่
เฮียแล้ว
สองลูกแล้ว
เร็วเร็วลูกที่สองไปแล้วนะครับลูกที่สองไปแล้วลูกสามหยิบไปแล้ว
ไอ้เฮียสามลูกไปแล้ว
สามลูกไปแล้วครับผมกูว่าพ่อหอมชอมไม่ลูกแน่เลยพ่อ
กูว่าพ่อไม่ไหวทำประกันไว้เปล่าเฮ้ยจริงเปล่าเอาเลยเว้ย
ไม่ไหวแล้ว อันนี้ไปแหกขึ้นแล้วนะ ต่อหมดเลยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสี
เฮ้ย
พี่สปีดหน่อย
สูสี
เฮ้ยอันนี้อันนี้สูสี
น้องผู้หญิงมาแล้ว ตอนนี้บางขวางกูไม่รอดแล้วนะบางขวาง
บางขวางถ้าจะแย่แล้วติดคอตายหา
บางขวางกูแทบจะแย่แล้ว
จัดหนักครับจัดหนักเอาไวๆครับเร็วเข้าครับ
ไม่ติด ติดอันนี้ก็เหลือสาม
สี่สี่ชิ้นครับ
เอาเอาจะ
เอานี่เหลือสามนะ
เร็วพี่เร็ว
หมดแล้วเอาไปไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เร็ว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 
เอา ใกล้แล้วเอา
น้ำ
เอา
นี่น้ำไปเร็ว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 
เอาฝั่งนี้จะหมดแล้ว
เร็ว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 เขายังไม่หมด
เอาเอาเหลือชิ้นหนึ่งเหลือชิ้นหนึ่งนิดนึงนิดนึง อ่ะ
หมดยังคนนู้นหมดยัง
อีกเหลือสี่ชิ้น
เอาหมดแล้ว
เอาหมดครับวันนี้หมดค้รับ
โอ ย
โอ้ไวมาก
ไอ้เหี้ยคือแบบกูดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้อ่ะ
เออกลุ่มที่สามก็เดี๋ยว
เป็นรองเป็นรอง
อันนี้กลุ่มที่สาม
จะ จะเข้ารอบชิงกันเลย
เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่มาแข่งที่ถนัดแดกนะฮะ
อ่า
ค่ะว่าว่าจะกินชิมรสชาติสักหน่อยเลยไม่รู้เลย
อ๋อคือกูพะวงอย่างเดียวคือพะวงกูจะกินให้หมดแต่กูลืมนึกถึงรสชาติอาหารเลยไม่เป็นไรนะฮะเราต้องมีโอกาสถ้าเกิดอย่างนี้คือคุณชนะแล้วตอนนี้
ครับ
คุณต้องมีโอกาสได้ลิ้มรสชาติของข้าวแกงถนัดแดกแน่นอน
เนี่ยยังห่วงสวยยังห่วงสวยไอ้นี่
พ่อพ่อเดี๋ยวนะ
อ่า
พ่อมาทำไมฮะ นี่แดกจอไปลูกเดียวนะฮะ ชอหมดลูกเดียวแหกคืนอีกชิ้นหนึ่งแล้วมาทำไมครับเนี่ยดูคนอื่นเขาสิ อ๋ออยากมาลอง
อ๋อไอ้นี่
แต่รอบชิงต้องพิเศษกว่านี้
ครับ
อ่า
สำหรับนักแดกตัวจริง
ครับ
อืม
ข้าวราดมันกุ้งหนึ่งกิโลกรัม
แล้ววันนี้รู้จักกิจกรรมนี้ได้ยังไงครับติดตามเพจหม่อมเข้ามาเหรอ
อ่าติดตามติดตามตลอดครับผมติดตามทุกคลิปเลยครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคแล้ววันนี้มีความมั่นใจขนาดไหน
มั่นใจครับมั่นใจคิดว่าชนะ
นี่มาด้วยกันไหมเนี่ยมาด้วยกัน
อันนี้คือเพื่อนคุณ
มาด้วยกัน
โอ้เฮีย
แข่งกันเอง
ใช่ครับ
แล้ว
แกกันเอง
แล้วได้ห้าพันเอาเงินไปทำอะไร
ตีอะไร
เอาไปตีบ้า
เอา นี่
ไม่จะไปรู้แล้ว
ถามดีๆเอา
อ่าห้าพันจะไปทำอะไร
เออ
อ่าให้ครอบครัวครับผม
ให้ครอบครัว
โหไอ้เหี้ยดูหล่อขึ้นมาทันทีไอ้สัส
อ่า
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยคือแบบมึง
เฮ้ยครอบครัวมึงเป็นอะไร
เออ ไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้เหรอที่ผ่านมาห้าพัน
ไอ้เงินเยียวยามึงไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ได้เหรอเอาแล้วถ้าชนะ
เจ๊งหมาเจ๊งหมาเจ๊งหมา
จะเอาไปทำอะไรฮะห้าพัน
ไอ้นู่นเจ๊งหมา
ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไอ้เจ๊งแม่
เจ๊ง
ถามถาม
ห้าพันไปทำอะไรครับ เอาไปรักษาความดันให้พ่อ
เคยเคยแข่งในรายการแข่งกินที่แบบจริงจัง
แล้วใครชนะใครชนะ
ผมที่สี่ประเทศครับนี่ที่ห้า
อ๋อ
ที่สี่ของประเทศที่ที่ห้า
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮ้ยสนใจคนนู้นหน่อย
คุณครับเขาแปลว่าถ้าไอ้นี่
อันนี้มาทำไมมาทำไม
ไม่ไม่ไม่ถ้าไอ้นี่ที่สี่ไอ้นี่ที่ห้า
เออ เนี่ย
วันนี้ที่หนึ่ง
เออ
ที่หนึ่งเกิดประเทศป่ะครับ
เออ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
ผมอยากรู้นะ
ผมเคยแพ้เขานะครับ
เอา
เฮ้ย
เอาเคยเจอกันด้วย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ราชินีกินจุพี่
จริงเหรอ
จริงป่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าวกูเจอตัวจริงแล้ว
เดี๋ยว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 นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวทีมงานทีมงานแอดมินหม่อมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้นะ
เอาจริงๆเหรอ
ว่าใครเป็นนักแข่งเป็นอะไร
ฮะไม่รู้ไม่รู้
มึงไม่ได้เตรียมกับเขาเลยนะเอาจริงๆเห
ไม่มีไม่มี
ไม่รู้
รอ
ไม่มี
ไม่รู้
ทีมงาน
เราไม่รู้เลย รอบนี้เนี่ยเป็นรอบชิง นะ
ชอบนะ
รอบนี้รอบชิงเพราะฉะนั้นลุงโทนี่กับโกบอยลงด้วยครับ
เอ้า
ไป
อ่ะ
มึงสองคนอ่ะลงเลย
แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เด็กไหวนะ
เออ
ผมขอช่วยกับไอ้โทนี่สองคน
ได้ได้
หนึ่งพัน
ช่วยกันได้ไหมสองคนได้ไหม
ตอนเนี้ย
นี่เป็นการชิงแชมป์ประจำสาขาครั้งที่หนึ่ง
อ่า
ชิงเงินรางวัล ห้าพัน บาทต่อสาขา
โอ้โหเยี่ยมให้เยอะ
เดี๋ยวถ้าแข่งระดับประเทศ สามหมื่น บาทนะครับ
สามหมื่นบาท
ใช่
วันนี้ใครชนะรับไปก่อนห้าหมื่นไอ้ห้าพัน
ห้าพัน
โอ
อ่า
้
แล้วเอาสาขารวมกัน
เดี๋ยวรอแข่ง สิบสองสาขา
มารวมกันแล้วรางวัลเท่าไหร่
สามหมื่น
ไอ้เหี้ยสามหมื่นบาท
พร้อมยังไอ้สองคนนี้ไม่ต้องพร้อมหรอกเอ้าลุย
ไป
ไปแดงเลยครับราชินีใช้มือนะโอ้โหอันนี้เร็วมากเบอร์สองนี่เร็วมากนะฮะเบอร์สามนี่โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่กินกันเหรอ โอ้รู้สึกไงรู้สึกไง ยอมไปเถอะโอ้เชื่อกู
คำเดียวกูก็เดือดเดือดไปแล้ว
โอ้โหนี่น้ำคำข้าวคำเลย ราชินีฮะดูราชินีฮะเฮ้ยโอ้บอย
โอ้โห
เฮ้ยดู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 คุณต้องดูนะฮะ
กูสมแล้วล่ะแม่งที่เป็นเป็นทั่วประเทศ
สองคู่นี้ สองคู่นี้
สงสารน้องผู้หญิงอ่ะเขาเขาแข่งช่วงท้ายไง
เบอร์หนึ่งนี่ โอ้นี่เขากินไข่
เขารู้เลยว่าเขาเขารู้เลยเขารู้เลย
เขากินไข่ไปก่อน
ขายได้ห้าพัน
เหลือสองคนนี้แหละเอา
เฮีย แล้วมันเอากระเพาะมาจากไหนวะ
ยอมยังยอมยังยอมแล้วเอาผู้หญิงยอมแล้วฮะ
เฮียโอ้ยอมเลยว่ะแม่ง ผู้หญิงยอมแล้วเห็นเขานำไปขนาดนั้น
ราชินียอมแล้วเหลือสองคนนี้นะ
เร็ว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 
เร็วฮะเร็วฮะ เร็วครับ
พี่เร็ว
เร็วครับ
เร็ว
หมดแล้วอ้าปากนะครับหมดแล้วอ้าปากเอ้าหมดแล้วครับหมดแล้วฮะหมดไหม
เร็ว
หมดไหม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 
เร็ว เร็ว ไม่เขามึงมึงเอาหมดไหมมึง
เออหมดแล้วอ้าปากครับหมดแล้วอ้าปากครับหมดแล้วอ้าปากครับ
มึงก็ประกาศอ่ะ ต้องให้อ่ะต้องให้อ่ะตัวนี้แล้วมาแล้ว
อ้าปากครับ โอ้โห เฮ้ยนี่ก็ใกล้เคียงนะแพ้นิดเดียว
เออเยี่ยมแม่งมันแข่งกันจริงมันแบบมันไม่ใช่
อันนี้นะฮะย่อยยับ
ย่อยยับ
ย่อยยับ
นะครับ
ได้อีกถาดได้ไหม
เอ้ย โอ้โหเยี่ยมไม่ไหวเว้ย
เอาป่ะให้อีกถาดให้เขาแข่งกันใหม่โกบอยจ่ายห้าพันเอาไหม
เกี่ยวอะไรกู แค่
ตอนนี้มึงได้แล้วล่ะห้าพันมึงอยากได้อีกห้าพันป่ะกูจ่ายกูขอนะสองนาทีพอให้มันแดกเนี่ยแต่ขอกำหนดเวลาว่าสองนาทีมึงหมดกูให้มึงอีกห้าพันเมื่อกี้สองยี่สิบ
เมื่อกี้เขากิน เออ
เอาสองนาทีพอ
เอ อเปิดการท้าเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยัง
มา เรามาเตรียมพร้อมกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะไป
โอ้ยเอาเลยเว้ย
ดูนะครับ
สองนาทีนะครับตอนนี้นะฮะน้องแบงค์นะฮะกำลังจะกินนะฮะได้ไปแล้ว ห้าพัน บาทนะฮะ เราจะเอาอีก ห้าพัน บาทโดยลุงคนนี้มอบให้น้องเอง
เฮียแม่งกินโหดเว้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคือตอนนี้เอามันมึงเข้าใจป่ะ
เออ
เร็วมาก
เอออ่ะ
ตอนนี้ก็ไปสามสิบวินาทีแล้วครับ
สามสิบวินาทีเองเหรอ
อ่า
ครับผม
ลุงโทนี่แม่งเสียแน่นอนเอา
เยี่ยมแบงค์จัดไปแบงค์
เอา
ใจเย็นไปแบกไปเรื่อยๆ
ไข่
ห้าสิบวินาทีผ่านไปครับผม
เหลือไข่ดาวลูกเขยอีกสามฟอง
ทัน
อันนี้คือด่านหิน
ทันด่านหินด่านหินด่านหิน
อ่าเพราะว่าอันนี้อันนี้เนี่ย
เอาให้ได้แบงค์เอาให้ได้วิธีการแม่งเทน้ำเข้าไปก่อนเพื่อที่จะมันกลืนง่าย
เออ
ติดลำไส้แล้ว
พูด
อ่า
ไปแบงค์เอาให้ได้แบงค์ไป
หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับ
เอาอีกสามสิบวิเร็วเร็ว
เอาให้ได้แบงค์
มันรู้แล้วมันไม่ทัน
ไหวไหมเฮ้ย
แน่น
แน่น
อันเป็นไรครับอันเป็นไรครับ
แน่น อ่ะ
หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับ
สี่สิบวินาที
มันรู้แล้วไม่ไหว
ไม่ไหวยอม
ยอมยอม
ยอมครับผม
ยอมครับผม
ไม่เป็นไรไม่
อ่ะขอเสียงตบมือให้น้องหน่อย
เอาทุกคนชัยโยหน่อยชัยโย มอมมอมนะกูขอพันหนึ่งเอามาทีมงานมาเอาเอาเป๋าตังค์ให้กูมา
อ่ะ อ่าทีมงาน
อย่างน้อยกล้าสู้
ทิปทิป อ่าอย่างน้อยมันก็มันก็ตัดสินใจที่จะลงลุยอ่ะอ้าวแบงค์รับไปครับ
เอาจริงเอาจริง เอาจริงๆตบมือนะครับตบมือหน่อย
ค่าน้ำมันรถครับ
มอบมอบห้าพันด้วยมอบห้าพันด้วย
อ่ามอบห้าพันด้วยนะครับ
ลุงโทนี่มอบเลย
เออที่หลังทำป้ายแบบนี้ให้กูด้วยหน้าหี
เฮ้ยเอาแล้ว
อาการเป็นไงบ้างบอกหมอมาดิ
เฮียแล้ว
จะอ้วก
ไอ้เหี้ยรีบมอบเลยเร็วมันจะไปอ้วกเลยเร็วเอารับมอบครับ
สุดท้ายแล้วเทปนี้สนุกมาก
ก็นี่แหละเป็นการกิจกรรมแข่งเราจะมีทุกที่
อ่า
สาขา
ครับ
อ่า
ติดตามกันไป